ขายของมา
ปะโธ
ไปขายปลาทูมา
พัฒนาเป็นแม่ค้า
บ่มี บ่มีขายมาสู่เลย
เอ้า
ฮะ ไปขายหยัง
ได้ขายหยัง
ไปขายปลาทู
ขายปลาทู
บ่มีไผมาซื้อเลย
บ่มีไผมาซื้อเลย
บ่แม่นแม่ค้าปากจัดบ่เนี่ย
เอ้า บ่ได้ขายเลยบ่พี่
เอ้าบ่มีของมาซื้อ
บ่
บ่มีลูกค้ามาซื้อเลย
ขายได้เท่าไหร่
ใช่ปะ
ขายได้ 10 บาท
ฮะ
ไปหาของง่ายก่อน
โอ
ขายได้ 10 บาท
้
โอ้
<laughs>
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมา หาพ่อน้องพีมนะครับ มาตามแนวทาง ของพ่อน้องพีมนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พ่อน้องพีมเจอตุ๊กแกนะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับตุ๊กแก โอ้โหตัวใหญ่มากครับผม ซูมให้ดูนะครับตุ๊กแกนะครับผม ไหนอะ นี่นะครับตุ๊กแกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สงสัยตุ๊กแกมาให้โชคนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อน้องพีมจะจุดธูป ขอโชควันพระนะครับผม ครับแนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
วันพระเนาะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อน้องพีม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม
โอ้ยไปจังไดอันแม่น้องพิมพ์เศร้าเราบ่ค่ะ
กะเศร้าแล้วครับผม หายจากโรคโควิดแล้ว
ได้ยินข่าวว่าบ่ไกลเมียเลย
กะแมนอยู่ครับใส่แมสนอนอยู่เปตั้งหาก
แอดมินยังไม่กล้ามาเนาะ
ครับผม
แอดมินกับย่านคือกันพี่น้อง
ครับ
ปลอดภัยแล้วนะคะ
หายปกติ
ครับปลอดภัยแล้วครับ100%ตอนนี้
ครับปลอดภัยแล้วครับ
โอ้แต่ว่าอัน แม่น้องพิมพ์เลขเพิ่นเขาได้โทรสัมภาษณ์039บ่หั่น
เข้าครับผม
ของพ่อน้องพิมพ์กับเขาแม่นบ่ค่ะ
แมนครับ แมนครับแต่ว่าทางช่อง ค่ายากกลับบ้านบ่ได้มานะครับ
เฮ้ยติดโควิดผมเลยไม่กล้ามา
ก็เข้าอยู่ แม่นครับก็
รับสารภาพเลยสิ
เออ
เข้า09นะครับ
09แล้วครับ
โอ้
ไปวัง
อืม
ค่ะ
ปูมาเห็นอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ้
เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ครับผม
บ่ได้มาเอางวดนี้เอาใหม่ค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นจังไดฝันหรอบ่ค่ะงวดนี้
ก็ฝันอยู่ครับแต่ว่ามันจื่อเรื่องจื่อราวบ่ได้มันเกี่ยวกับเด็กน้อยนี่แหละ
อื
ก็
ม
อืม
เลยบ่ทันได้อยาก ให้แนวทางไอ้เรื่องความฝันนี่ครับแต่
ให้ เอาใกล้ๆก่อน
มันบ่ทันชัดเจน
ว่าเป็น ครับผม
ย้ำชัดก่อน
แต่ว่าถ้า มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีวันพระก็จุดธูปให้เนาะ
ครับ
ค่ะจุดธูปให้มื้อ
ครับก็บ่ได้เสี่ยงทายมาโดนแล้ว
เอาเห็นเมื่อกี้ดูต้นไม้เห็นเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะทีนี้
ค่ะ
ผมเห็นเป็น58ส่วนตัวนะครับ
มองกับแก่มัน
แม่นครับ
แม่นอยู่เห็นแต่เลขหา
อืมไปเดี๋ยวไปดู
อยู่หมองกับแก่ 58
พ่อน้องพีมพาไปดูหน่อยครับว่า เลข ต้นมะขามกับเลขธูปจะตรงกันไหมนะครับ
มาพอดีมีกับแก่พี่น้อง
อืม
อ่า
ตุก
ให้แน่เพิ่นบ่ฮ้องใส่
มันจะโดดใส่ผมไหมนะ
นี่แล้ว
นี่ครับเลข5ที่ว่าเห็นทีแรกนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้เป็นเลข8ต้องขยายออกจากไกลๆนิดนึงนะครับ
อืม
มันจะเป็นเลข8นะครับต้องขยายออกไกลๆหน่อย
ต้องขยายออกไกลๆ
อืม
เป็นเลข8แต่ว่าเลข58ป่ะค่ะ
แม่นครับ แม่นครับ58ครับเห็น2ตัว
58
ครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับถ้าเห็นบ่คือกัน
เบิ่งดูพี่น้องเห็นตัวใด
บางทีก็เห็นเป็นเลข7ก็มีนะ
ค่ะ
78
แต่ว่าส่วนตัวพ่อน้องพิมพ์นี่เห็นเป็น58ครับ
58 อืม โกเหงเห็นเป็น78
แม่นครับ <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้น
อื
โอ
ม
ครับ
้
มันเอาสิมื้อนี้พ่อน้องพีมสิจุดธูปให้
ครับ
ครับผม
ค่ะเพราะว่าความฝันบ่ทันฝันชัดเจนจุดธูปดีกว่ามื้อนี้
แม่นครับมันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยแต่ว่าจื่อบ่ได้แต่ว่าเกี่ยวกับเด็กน้อยนี่แหละครับ
ครับผม อ
คืรับผม
ม
ก็เลยบ่แน่ชัดปานใดก็บ่ทันได้อยากให้แนวทางนะครับ
ครับ
ย้าน FC เสียเงิน
อืม
เอาจุดธูปเบิ่งก่อนเนาะค่ะชอบก็
ครับ
พ่อน้องพีมแล้วอะไรดำๆครับตรงเนี้ย
จังตาม
ผมก็บ่รู้คือกันครับ
แต่เก่าคือจังบ่ดำเด้
เออ
มาสุเทีย
เอา
แปลกคือกันครับ
เออ
แปลกเนาะเป็นดำๆอยู่กลาง โอ้โอปอมันสังเกตเนาะพี่น้อง
เอาเป็นน้ำเลยนะครับ
อ้าวพ่อน้องพีมเป็นน้ำออกมาตัวสะพ่อดำ
เออ
นั่นเด
ผมกลัวแต่ตุ๊กแกกระโดดใส่นะครับเนี่ย
้ อันเป็นห้อยแยกเปียกไม้เป็นน้ำซึมตัวนี้
อ๋อแม่นอีหลีตัวละครับแม่นครับเอ้า
เออเอา
พี่น้องนี่
ผมก็เพิ่งเห็นนี่
น้ำซึมน้ำซึมโอ้ย แมนอีหลีท่านผู้ชม
น้ำมันหรือเปล่าพ่อน้องพีม ลองจับดูเลยครับ
น้ำมันใช่ไหมแต่ใส่
ผมไม่รู้เนี่ยเผื่อเป็นมันๆเนี่ย
บ่
หรือน้ำธรรมดาครับ
น้ำซึมออกมาจากต้นมะขาม
แต่ว่าก็เป็นมันๆจริงๆนะครับ
เอา
อีดีนี่
ครับเรื่องจริง
ง่าย
พอลองรูปดู
แอด
กกบะขาม
แอดมินลองดูครับ
กกบะขามออกมาเนาะค่ะ
พอน้องพิมพ์ก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ
โอ้มีน้ำมีน้ำออกมานะครับผม
เบิ่งนะครับเด้อไอ้น้ำกับ น้ำมันมันจะต่างกันนะฮะ
เป็นมันๆเนาะ
อืม
มันจะเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะฮะ
เป็นเหลี่ยมๆมันๆ
ครับ โอ้ย
ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ
อ๋อเพิ่งเห็นแม่นบ่ค่ะเพิ่ง
เออ
แม่นครับ
ซึม
ผมก็ยังว่าทำไมมันน้ำมันดำๆนะครับ
พอดีแอดมินก็เพิ่งสังเกตเนาะ
เพิ่งมาพอดี
อืม
ครับ
มื้อนี้ แต่ว่าทั้งเทิงบ่เป็น
ครับ
จุดเดียว ค่ะเอา
โอ้
มื้อนี้พ่อน้องพีมเพิ่นจะจุดให้วันพระเนาะค่ะมื้อนี้
ครับ วันพระนะครับ
ครับผม
กลัวแต่ตุ๊กแกโดดลงเดียว
เพิ่นบ่สำบายได้อันห่างหายไปโดน
ครับ
ก็บ่โดนปานใด
แม่นครับ ติดโควิด <laughs> แต่ว่าของพี่บ่ติดดอก
ครับโควิดอะไรนะ โควิด-19
แม่นครับ
เอา
แม่นของพี่มันติด
อ้าว
ติดโควิด-19
ถ้าแม่นงวดออก19นี่เป๊ะเลยอะ
เฮ้ย งวดนี้มา19แล้วยุ่งเลยเนี่ย
โอ้ย
สิมาอยู่บ่ออกไปแล้วเนาะพี่น้อง
ก็บ่อยากติดปานใดที่โควิดพี่น้องเอ้ย
ครับเอาพ่อน้องพิมพ์จะจุดธูป
เอาเพิ่นสิจุดธูปให้
เป็นสะพานบุญให้คนเด้อพ่อเอ้ยโปรดภัยกัน ก่อนวันที่15เพิ่นถวายองค์ปู่ให้นะครับ
วันที่เท่าใดก็ค่ะ
ก่อนวันที่15เนี่ยนะครับเพิ่นสิถวาย องค์ปู่ดำ
โอ
จะมีสายบุญ้มาถวาย
แม่นครับ
สิมีสายบุญมา
ปู่ดำ
ครับ
โอ้ครับผม
คุณแม่จากต่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์คุณแม่แหม่มครับ
สาธุ
ครับสาธุครับสาธุบุญด้วยนะครับผม
โอ้สาธุค่ะวันที่15พี่น้อง
ครับผม
ว่าจะได้มาเจอกันก็ไม่เจอนะครับเนาะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
เพิ่นว่าอยากเจอทางเบิกทรัพย์ตัวเป็นๆว่าซั่นครับ
<laughs> ไว้โอกาสหน้า
บังเอิญมื้อนั้นก็มีธุระก็เลยบ่เจอกัน
มีธุระ
ครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวรอบหน้าจังสิค่อย เป็นตัวเป็นๆตอนนี้เป็นตัวปลอมไปก่อนค่ะ เอ้ยบ่เห็นกัน
<laughs> รอ
รอเพิ่นอีกจักบึดหนึงครับค่าเลยมันมา
ครับ จุดธูปแล้วนะครับผมจุดธูปได้838นะครับเนาะ ครับพ่อน้องพีมจุดธูปให้วันพระนะครับผม838ส่วน เลขต้นมะขามนะครับ58แต่ตั้งหงาเห็นเป็น78
ตัวไหนนี่
แม่นครับ
โอ้เลขถูกออกมางามงาม838
838นะครับ
ตรงกับที่ว่าเบิกทรัพย์ได้หลายแสนงวดนั่นด้วยครับ
แม่นอยู่ สิกลับมาออกอีกบ่8338ฮะ ก็อย่าลืม88ด้วยท่านผู้ชม
โอ้ก็บ่ได้ออกเบิ้ลดอก
ก็โดนเลยได้เนาะพ่อน้องพีมบ่ได้จุดนะคะ
ครับผม
บ่แน่อาจสิให้โชคให้หมานท่านผู้ชมตั้งแต่ปล่อยเลขมาก็บ่ค่อยพลาดเด้อค่ะพ่อน้องพีมเขาแม่นอยู่
ครับ
ท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งชอบก็ตามเด้อค่ะเด้อ
838นะครับเนาะ ครับผม
อันนี้คือเลขธูป838อยู่ต้นไม้ 58อันนี้คือโค้งสุดท้ายจังย้ำกันใหม่ให้เพิ่นแขนก่อน
แม่นครับ แม่นครับ ครับ อันนี้ต้องงวดให้
ต่องวดให้
ให้ปู่มาบอกก่อนเนาะ
ครับ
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 เบอร์โทร 0624819768
ครับ
โทรถามก่อนก็ได้เนาะค่ะ
ครับผมโทรติดต่อได้ครับ
แม่นั่งเทื่อแอดมินมาบ่ท่านก็โทรก่อนเลยก็ได้
ครับผมครับแอดมินติดธุระนะครับ
ครับอันนี้คือต่องวดนะครับพ่อน้องพีมเนาะ
ค่ะ
ครับผมอันนี้คือแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ครับไม่ได้มานาน ครับไม่ได้มาหากันนาน
ค่ะ
FC คิดถึง
แม่นครับติดโควิด
ครับติดโควิด
<laughs> แต่ว่า
เมียติด
เมียติดครับ
ผู้เดียว
ครับก็เลยช่วงกักตัว
ครับผมแต่ว่าพ่อน้องพีมนี่บ่ติดดอก
พ่อน้องพีมบ่ติด
ครับ
ครับผมแยกกันอยู่
แต่ว่าบ่ไกลเมียเลยเมียหน้าบูดอยู่
แม่นครับ
<laughs>
ช่วงกักตัวนะครับเนาะ
เอา
ครับผม
ช่วงกักตัว
น้องพีมก็วิ่งมาขายปลาทูได้10 บาท
แม่นครับเพิ่นว่าขายปลาทูได้10 บาทบ่มีลูกค้าเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่โอ้
ครับ
แต่ที่จริงก็ได้ขายอยู่
แม่นครับเพิ่นไปขายของนำยาย
สิบ่บอกเลขซะบอกพี่น้อง
อืม
งวดวันหนึ่งนี่เพิ่นก็บอกไอ้คุณแม่ต่างประเทศนะครับที่ว่า
อ่า
อืม
จะถวายองค์ปู่ดำเฮา
อืมบอกว่ายังไงครับ
ค่ะตัวใดค่ะ
บอก58นั่นแหละครับ
อ
ตัวเดียวโคืโล
ม
แล้ว19นี่เป็นเลขขึ้นขันเมื่อนั้นขึ้นขันได้เลข19นะครับ
อื ม
ค่ะ
ครับผมก็เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ครับผม
โอ้งวดที่ออก58
งวด58กับ19
อื
แม่นครับ
มค่ะ
อืม
โทรถามหรือว่าโทรหาพ่อน้องพีมล่ะค่ะจังค่อยถามน้องพีมเองก็ได้เนาะ
ครับผม
ครับผม
เพื่อเพิ่นบอกทางโทรศัพท์บางที่แอดมินมาเพิ่นบ่บอกก็มีเนาะ
ครับ <laughs>
แม่นอยู่แล้วแต่อารมณ์เพิ่นเด้
แล้วแต่อารมณ์เพิ่นครับ
ครับ เอา
ครับผม
ค่ะเอาขอบคุณพ่อน้องพีมหลายๆค่
ครับขอบคุณพ่อน้องพีมครับผม
ครับครับ
ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เพิ่นก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เศร้าแล้วเนาะค่ะสำหรับ
ครับ
ครับ
ผู้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อน้องพีมนะครับเนาะครับที่มองเห็น ต้นมะขามนะครับเป็น 58ตกมันน้ำหรือน้ำมันไม่รู้ครับมันมืดนะครับเนาะ
ตกมันพร้อมครับ ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อน้องพีมนะครับเนาะ เลขทูบก็838นะครับส่วนเลขต้นมะขามเห็นเป็น58แต่ตะงาเห็นเป็น7แต่ผมก็เห็นเป็น7นะครับ มันก็ตาใครตามันนะครับเนาะแต่พ่อน้องพีมเห็นเป็น58นะครับ
พ่อกันเด้
ครับ
ครับผมอ๋อขอขอบคุณทุกท่านนะครับไหน
นี่ช่วงนี้ครับนี่เลข8 ชัดเลยครับ
เดี๋ยวซูมดูครับ
ก็ถามเด็กน้องพิมพ์อยู่
เนี่ย
อุ้ยมองไม่เห็นนะครับพ่อน้องพีม
58ครับ
58
ชัดๆเลยครับ
ให้พ่อน้องพีมไปชี้ให้ดูอีกรอบหน่อยครับผม
ดูนะครับ อันนี้เลข5ครับ
5ครับผม
อันนี้คือเลข8ถ้ามองอยู่ช่วงไกลๆนะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้มันจะไม่ชัดเท่าไหร่
อืม
ต้องมาช่วงนี้ครับแอดมิน ถอยออกมานิดนึงชัดเลยครับ ครับ
อ่ะโอเคครับผม
ลอง
ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ